ซึ่งบอกได้เลยค่ะว่าคันนี้แต่งหล่อครบมาแล้วจริงๆ สวัสดีค่ะ วันนี้ปอมแปมจาก Eagle Used Car นะคะ เราพามาอยู่กับเจ้า Toyota Vios Gen สาม ค่ะ รีวิววันนี้นะคะ เราก็จะมาอวดโฉมเจ้า Vios สอง คันนี้ ซึ่งเป็นปี สิบสี่ แล้วก็ปี สิบห้า มาในเกียร์ออโต้แล้วก็เกียร์ธรรมดา มาค่ะ เดี๋ยวเรามาดู Vios Gen สาม คันแรกกันเลยกับ Vios ปี สิบสี่ นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวเกียร์ออโต้ค่ะ ด้านกระจังหน้านะคะจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ แต่จะมีโครเมียมนะคะ ตกแต่งมาอย่างสวยงามเลยค่ะ ส่วนไฟหน้านะคะ ไฟหน้าตัวปี สองพันสิบสี่ ตัวนี้เกียร์ออโต้นะคะ ก็จะมาในรูปของแบบไฟหน้าแบบ multi-reflector ค่ะในส่วนของด้านล่างนะคะ จะมีการแต่งลิ้นรอบคันมากับแม็กสีทอง ซึ่งบอกได้เลยค่ะว่าคันนี้แต่งหล่อครบมาแล้วจริงๆ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังของ Vios คันนี้นะคะ ก็จะมีนี่ค่ะเซ็นเซอร์ด้านหลังให้เพื่อระบบความปลอดภัยในการถอยหลังด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเปิดดูด้านในกันค่ะ จะบอกให้ว่า Vios Gen สาม เนี่ยเออเวลาจุของเนี่ยจุได้เยอะจริงๆ สามารถใส่กระเป๋าเดินทางเนี่ยสองใบใบใหญ่ๆได้เลยนะคะ แล้วก็มาใน ด้านหลังตรงนี้ค่ะ ก็จะมียางอะไหล่สามารถเวลาเกิดเหตุฉุกเฉินเนี่ยก็สามารถหยิบขึ้นมาเปลี่ยนได้เลย Vios ตัวนี้ก็เลยถือว่าตอบโจทย์ในสมรรถนะในการขับขี่ แล้วก็การใช้ชีวิตในเมืองได้ดีทีเดียวค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะ สีดำดุดันคันนี้ก็จะมาในรูปแบบของเกียร์แมนนวลค่ะ หรือเกียร์ธรรมดานั่นเอง ส่วนตัวข้างหน้านะคะ ด้านกระจังหน้าเนี่ยก็จะไม่มีอะไรแตกต่างจากตัวสีขาวมากนักเอ่อตัวตัวด้านหน้านะคะ กระจังด้านหน้าก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ แล้วมีแต่งโครเมียมเหมือนกัน ในส่วนของล้อแม็กคันนี้ก็แต่งหล่อให้แล้วเหมือนกันเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนะคะตัวตัวด้านหลังตัวนี้ก็จะมีความพิเศษอีกเหมือนกันก็คือท่อเนี่ยก็จะแต่งมาแล้วเหมือนกัน เพราะว่าตัวเกียร์ธรรมดาเนี่ยส่วนมากวัยรุ่นหรือคนทำงานก็จะเอาไปแต่งกันค่ะทำให้ Vios ตัวนี้เป็นมือสองแต่ว่าออปชั่นก็ถือว่าครบทีเดียว ซื้อคันนี้ไปก็ถือว่าได้ทุกอย่างครบเหมือนกัน ในส่วนของที่เก็บของด้านหลังนะคะ ก็สามารถเก็บของและสัมภาระได้เยอะเหมือนกันเลยค่ะ กระเป๋าสองใบใหญ่ๆก็สามารถใส่ได้และสามารถขนของในเอ่อคนที่เป็นแม่ค้าเอ่อออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถขนของไปส่งที่ไปรษณีย์ได้แบบสบายๆเลยค่ะคันนี้ ไม่งงเลยใช่ไหมคะว่าทำไม Vios ตัวนี้ถึงเป็นตัวที่ขายดีที่สุดในแบรนด์ของ Toyota เพราะ Vios สอง ตัวนี้มากับเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี และ หนึ่งร้อยเก้า แรงม้า บอกได้เลยค่ะว่าขับในเมืองหรือจะขับไปต่างจังหวัด ก็ถือว่าดีเยี่ยมไม่แพ้กันเลยจริงๆ สำหรับราคา Vios สอง คันนี้นะคะ ส่วนตัวสีขาวเนี้ยจะเป็น Vios ปี สองพันสิบสี่ เกียร์ออโต้ตัว J นะคะ ในราคาที่เล้าใจสุดๆเลยค่ะ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน กับชุดแต่งรอบคันแบบนี้จบในคันเดียวเลยค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นเกียร์แมนนวลปี สองพันสิบห้า ตัว E ค่ะ บอกได้เลยว่าใครเนี่ยนะคะ อยากขับสนุกต้องเกียร์ธรรมดาค่ะ กับตัวนี้ที่มีล้อแม็กให้ครบแล้วเหมือนกัน ใครอยากดูรถตัวจริงนะคะ เรียนเชิญได้เลยที่ Eagle Used Car ค่ะ อยู่ฝั่งตรงข้ามกับสวนสยาม หรือสามารถโทรไปที่ call center นะคะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หนึ่ง เก้า ค่ะ หรือสามารถติดต่อได้ในแอปพลิเคชัน ไลน์ นะคะ at Eagle Used Car ค่ะ สำหรับใครที่ดูคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ